เทคนิคที่ 2 นะคะก็คือ inviting feedback from others ก็คือการให้คนอื่นประเมินเรานั่นเอง แล้วเราก็มาดูว่าผลประเมินที่คนอื่นมองเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขตัวเราเองนะคะ ทีนี้ในฐานะที่เป็นเภสัชกร ใครล่ะจะเป็นคนประเมินเรานะคะ แน่นอนอันดับแรกก็คือผู้ป่วยนะคะอ้าวแล้วผู้ป่วยจะประเมินเราได้ยังไง เราก็สามารถทำสอบถามความพึงพอใจนะคะ ในการให้คำปรึกษาในการให้คำแนะนำตอนที่เราคุยกับคนไข้ แล้วก็ให้คนไข้กรอกหลังจากที่เราคุยเสร็จ โดยที่เราไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ไม่งั้นผู้ป่วยก็จะเกิดความเกรงใจนะคะ และไม่ได้บอกความจริงออกมานะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีแบบฟอร์มให้ผู้ป่วยไปกรอก แล้วก็หย่อนใส่ในกล่อง ก็จะเป็นการ provide feedback กลับให้เราทราบว่าเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นการประเมินจากหัวหน้างานของเราเองนะคะ อาจจะมีการใช้ CCTV นะคะมาช่วยในการถ่ายวิดีโอนะคะ หรือจะมีการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะ ช่วยถ่ายวิดีโอขณะ counseling ผู้ป่วย หรือว่าให้คำแนะนำผู้ป่วย เพื่อเราจะได้มาดูว่าตอนที่เราให้คำแนะนำผู้ป่วยนั้น เราควรจะต้องปรับปรุงอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญ นอกจากนี้นะคะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการ setting limits หลายๆ คนอาจจะงงว่า setting limits คืออะไรนะคะ setting limits ในการเป็น assertive pharmacist นั้นทำอย่างไรนะคะคำว่า setting limit ไม่ใช่ว่าไม่ว่าใครจะขอให้ช่วยอะไร เราก็ say no ไปทุกอย่างไม่ใช่นะคะ การ setting limits หมายความว่าเราจะช่วยเหลือผู้อื่นในขอบเขตที่เราช่วยได้นะคะ และเราไม่รู้สึกไม่พอใจต่อบุคคลนั้นนะคะ หากมีคนมาขอให้เราช่วยนะคะ งานเยอะมากนะคะ หลายงานคนนั้นก็ขอให้ช่วย คนนี้ก็ขอให้ช่วย คนนั้นก็ขอให้ช่วยนะคะ จนเราบอกว่า เอ๊ะ มันเยอะแล้วนะ เรารับไม่ไหวแล้ว พอมาคนที่ 4 ปุ๊บ ขอให้เราช่วยอีกนะคะ เราอาจจะ say no ไปได้นะคะ เพราะว่า limit เรารับได้แค่ 3 งานนี้เท่านั้น อย่างนี้เป็นต้น แต่เราก็สามารถที่จะ say no บอกเขา แต่คงไม่ใช่เป็นการปฏิเสธแบบแข็งกระด้างนะคะ แต่เป็นการปฏิเสธแบบให้เหตุผลนะคะ ว่าตอนนี้มีงาน 3 อย่างอยู่แล้วนะ มี deadline อยู่เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ถ้าจะทำงานที่ 4 นี้อาจจะต้องรอแล้วก็ deadline เป็นอย่างไร ก็ชี้แจงเหตุผลไป ถ้าเขายังต้องการให้เราช่วยอยู่ เขาก็จะต้องยอมรับเงื่อนไขที่เราเสนอไปด้วย นั่นคือการ setting limit แบบที่เป็น assertive pharmacist นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่การ say no ไปทุกอย่าง แล้วก็ไม่ใช่การ say yes ไปทุกอย่าง จนทำให้เรารู้สึก overwhelm นะคะ งานเยอะงานล้นนะคะ มากเกินไปจนเรารู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจกับสิ่งที่คนอื่นกระทำกับเรา นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ เราจะต้องเข้าใจคำว่า setting limits คืออะไร และที่สำคัญคือเราสามารถที่จะแสดงออกความคิดเห็น แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราสามารถแสดงความคิดของเราออกไปให้คนอื่นทราบได้ว่า ตอนนี้งานฉันเยอะแล้วนะ งานฉันล้นแล้วนะนะคะ แล้วก็ถ้าจะให้ฉันช่วยอันนี้อีก อาจจะต้องรอนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้ต้องเคลียร์งานอันนี้ให้เสร็จก่อน เพราะว่า deadline มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นี่คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เราเป็น assertive pharmacist อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งนะคะของการเป็น assertive pharmacist ก็คือ making a request นะคะ making a request แปลว่าอะไรนะคะ ก็คือเป็นการบอกความต้องการนะคะของตนเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราเป็นหัวหน้างานนะคะ เราก็ต้องมีการสื่อสารบอกลูกน้องว่าสิ่งที่เรา expect จากลูกน้องเรานั้นคืออะไรบ้าง เราต้องการให้เขาทำอะไรเพื่อให้ไปถึง goal นะคะ มีการ set goal ร่วมกัน มีการบอกสิ่งที่เราต้องการให้ลูกน้องฟังนะคะ ความคาดหวังของเราจากลูกน้องของเราคืออะไร แต่หากเป็นการ making a request นะคะ ในระดับเดียวกัน อย่างเช่นเพื่อนร่วมงานนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราเป็นเภสัชกร เราไปขอให้เพื่อนมาช่วยอยู่เวรให้นะคะ หรือมาช่วย counseling ผู้ป่วยให้นะคะ เป็นการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนด้วยวิธีทาง assertive way นะคะ ไม่ใช่ aggressive way นะคะ ย้ำนะคะ เป็นด้วยวิธีการ assertive way นะคะ ก็คือเป็นการพูดตรงๆนะคะ แต่อ่อนน้อมนะคะ แข็งเป็นการพูดอย่างตรงไปตรงมา แต่ว่าอ่อนน้อมนะคะ และไม่แข็งกระด้างนะคะ เป็นการขอความช่วยเหลือ แต่เราก็ต้องเตรียมใจยอมรับได้ด้วยว่า เพื่อนเขาอาจจะตอบ say no มานะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวเองนะคะ สามารถที่จะยอมรับการ say no จากเพื่อนได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วนะคะว่าเทคนิคอย่างหนึ่งของการเป็น assertive pharmacist ก็คือการ setting limits นะคะ หากงานนั้นมันเกินความสามารถหรือว่ามัน overwhelm เขาก็อาจจะ say no กับเรามาได้ เช่นเดียวกัน เหมือนที่เรา say no กับคนอื่นนะคะ ในวิธีทางของ assertive way นะคะ ไม่ใช่ aggressive way อีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่อยากจะพูดถึงก็คือการ being persistent นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าทำยังไงก็ต้องทำอย่างนั้นนะคะอย่างสม่ำเสมอ หมายความว่ายังไงการ being persistent ก็คือการแสดงออกอย่างสม่ำเสมอในทางที่เราได้ตัดสินใจไปแล้วนะคะ ไม่ใช่พอวันนี้บอกว่า say no พออีกวันหนึ่งบอกว่า say yes นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็น assertive ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เราจะต้องมีความสม่ำเสมอในการตัดสินใจในการกระทำของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในสถานการณ์แบบนี้เราจะ say no นะ ในสถานการณ์แบบนี้เราจะ say yes นะ เราจะต้องสม่ำเสมอกับมัน เพราะว่าไม่งั้นก็จะเกิดข้อขัดแย้งในที่ทำงาน หรือว่าในกลุ่มบุคคลที่เราทำงานร่วมกันได้นะคะ